รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการ Maxx
แม็ก
ไซ
ครับผม
รายการที่พาทุกคนมาทดลองเห็นภาพ
จริง จริง
และนำความรู้ไปใช้
แบบจริง
จริงๆจริงๆจริงๆโอ้ โหอาจารย์น้ำนี่เรี่ยวแรงเยอะนะครับวันนี้เนี่ยดูคึกคัก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เสียว
เสียว
วิววิว
อีกแล้ว
คุณไม่เล่นเคยเล่นไวกิ้งไหม
เคยสิ
เวลาไปเล่นสวนสนุกอะ
<laughs> รู้ไหมทำไมเล่นไวกิ้งถึงเสียวเพราะว่าเวลาที่ไวกิ้งเนี่ยมันยกเราขึ้นไปเนี่ย
ทำไมฮะ อ่า
แล้วไวกิ้งอ่ะมันกลับลงมามันปล่อยให้เราเนี่ยอยู่ในสภาพที่แบบว่า
อ่า
ก้นลอยขึ้นจากเก้าอี้
อ่า
ในจังหวะนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกแบบไม่ค่อยชิน
อ่า
เพราะเราโดนแบบพื้นดันเท้าเก้าอี้ดันก้นพนักพิงดันหลังเตียงดันตัว
อ่า มันเร็วเหวอ
เราโดนตลอดเวลาพอไม่โดนปุ๊บเนี่ยมันเลยเป็นอาการที่เราไม่ค่อยชินก็เลยเกิดการหวิว
อ่า อ่า วิว
เวลาเล่นไวกิ้งไม่อยากเสียวเนี่ยทำอย่างนี้พอมันเอาพูดขึ้นมาอย่างเงี้ยจังหวะปล่อยเนี่ยเสียวนะ
ดึง
อย่าดึงอย่าดึง ดึงมันธรรมดาไป เราต้องให้โลกจำนั่งต่อยท้องตัวเอง <laughs> จะไม่เสียวจริงๆอาจารย์น้ำลองดูวู้เนี่ยพอมันปล่อยเราลงมาเนี่ยมันจะหวิวว้าใช่ไหมต่อยท้องเอง
จริงเหรอ อ๋อ ไม่ต้องเอามือจับอะไรเลย
ไม่ต้องเลยต่อยท้องตัวเอง
แล้วเกิดไม่มีที่ล็อก
<laughs> ไม่มีหรอก <laughs> อาจารย์ครับมันต้องปลอดภัยสิไม่มีที่ล็อกได้ยังไง
ไม่แต่ผม สังเกต ว่ามันจะเร็วขึ้นนะแบบมันจะได้แบบเฟล
อ๋อค่อยๆฟืบ
เฟล ว้า
ฟืบ
วว้า
ฟืบ
วว้า
แล้วก็เป็นไงแล้วก็ออกไปนอกโลก
วว้าวประมาณนั้น
<laughs> ไม่ใช่ สังเกตว่าถ้าเราไปก้มดูที่ใต้ไวกิ้งเนี่ยนะครับเคยไปก้มไหม
เคยเห็นประจำ
เห็นประจำเลยมีอะไรเอ่ย
มียางรถยนต์
เอ้ยเก่งนี่นาเป็นยางล้อเป็นยางล้อคือไวกิ้งมันเป็นเรือใช่ไหมเป็นเรืออย่างนี้ก็จะมียางล้อหมุนนะฮะทีนี้ล้อเนี่ยเวลาเขาหมุนเนี่ยเขาไม่ได้หมุนตลอดเวลา
มันเอายางขึ้นมาหมุนหมุนหมุน อ่า อ่าใช่
ในจังหวะนั้นคือเขาจะเริ่มหมุนหมุนปลดปุ๊บเพื่อให้ไวกิ้งไปแล้วเขาจะปล่อยล้อฟรีละ
หมุนแป๊บเดียว อ่า อ่า
ปล่อยล้อฟรีพอไวกิ้งมาปุ๊บเขาก็จะปล่อยล้อฟรีเพื่อไม่ให้ไปต้านไวกิ้ง
อ่า อ่า
แต่พอไวกิ้งจะขึ้นอีกทีนึงเขาจะใส่แรงบิดเข้าไปเพื่อปุ๊บ
อ่า
ถ้าปล่อยล้อฟรีปล่อยล้อฟรีปล่อยล้อฟรีปุ๊บจังหวะนี้เพิ่มแรงปุ๊บเข้าไปไวกิ้งก็ไปไงปุ๊บปั๊บปุ๊บแรงขึ้นเรื่อยๆเด็กแถวบ้าน
เด็กแถวบ้าน เหมือนไปเล่นไวกิ้งเหมือนรู้
เหมือนไปเล่นไวกิ้งเหมือนรู้
ก็ไปทำอย่างนั้น
กับทำกับอะไร
ชิงช้า
ชิงช้าแถวบ้านใช่ไหม
อ้า วแล้วพอนี่มาปุ๊บใช่ป่ะ
จังหวะกลับไปปุ๊บ
คือปล่อยก่อนแต่พอจังหวะพอเด็กจะไปฝั่งหนึ่งมันก็ส่งเลยส่งเลยส่งเลย
ปล่อยไปก่อนปุ๊บ ส่งเลยปึ้งอ๋อ
แต่ถ้าเกิดส่งเป็นจังหวะไปไงปั้งเข้าหน้า
เขาหน้า เดี๋ยวใช้อาจารย์น้ำ
ชิงช้าหยุดแต่คนไปนู่น
ฮะ <laughs> คนที่เจ็บหลังเลยนะจุกนะฮะ
ถูก ถูก
<laughs> เดี๋ยวจะให้อาจารย์น้ำนะครับลองส่งผมแล้วกันแบบว่าผมเล่นชิงช้าผมเล่นอาจารย์น้ำผลักเบาๆนะผลักแรงโกรธเลยนะเอาไป วู้จังหวะนี้พอผมกลับมาปุ๊บอาจารย์น้ำก็ผลักอีกรอบนึง
ผมเปลี่ยนจากใช้มือ
เป็นใช้ฝ่ามือ
ข้อศอก
ข้อศอกก็เจ็บสิเอาใหม่อาจารย์น้ำผลักมา สังเกตว่าอาจารย์น้ำถ้าอยากให้ผมแรงขึ้นเร็วขึ้นแรงขึ้นเร็วขึ้นแรงขึ้นเร็วขึ้นอาจารย์น้ำต้องใส่แรงเข้าไปในจังหวะที่ผมเนี่ยเคลื่อนที่ไปปื๊ดแล้วก็หยุดตรงหน้าอาจารย์น้ำจังหวะที่ผมหยุดปุ๊บเนี่ยอาจารย์น้ำซัดเลย
นะ
ซัดเลยนะฮะเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นผมว่าผมทำให้อาจารย์น้ำแกว่งบ้างดีกว่าเอาละครับอาจารย์น้ำมายืนตรงนี้ อาจารย์น้ำระแวงเหรอ
อ่า
โอ้โหนี่หลังแข็งมากเดี๋ยวต้องผลักแรงๆไป กลับมาปุ๊บเนี่ยอาจารย์น้ำหยุดปุ๊บผมผลักต่อ อาจารย์น้ำหยุดปุ๊บเนี่ยผมผลักต่อปื๊ดอาจารย์น้ำอีกรอบนึงครับอาจารย์น้ำครับมาแล้วครับกลับมาครับอาจารย์น้ำหยุดปุ๊บผมผลักต่อเลย โอเคพร้อมนะฮะกลับมาอาจารย์โอ้โห
นั่นแปลว่าเวลาเราจะผลักใครให้ล้มเนี่ยควรจะผลักตอนเขาวิ่งไปข้างหน้า
ตอนเขาวิ่งไปข้างหน้า
ใช่ไหม
นะฮะอ๋ออัน
แล้วผลักปุ๊บวิ่งไปเร็ว
ถ้าเขาวิ่งอยู่แล้วนะอย่าให้เขาล้มนะไม่ต้องผลักเลยเอาเท้าไปขัด
หน้าทิ่ม
หน้าทิมหน้าทิม
โอเค
นะฮะโอเคเพราะสังเกตไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยการแกว่งของชิงช้านะครับเป็นชิงช้าปลอมเสมือนเป็นชิงช้าเสมือน
แต่เอางี้ผมสังเกตได้เมื่อกี้ถ้าเกิดพูดถึงชิงช้าหรือถึงไวกิ้งเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิด ปั่นตอนที่ไวกิ้งกำลังขึ้นมันก็แรงขึ้น งั้นแสดงว่าถ้าเกิดจะให้มันช้าลงก็ต้องเบรกมันเลยใช่ไหม
ก็ต้องเบรกมัน
ก็ต้องทำสวนทางกับมันมา
ก็สวนทางสังเก
มันก็จะช้าลง
ตนะว่าตอนที่เขาไวกิ้งเนี่ยพอเล่นไปสักพักหนึ่งพอเล่นจนครบรอบเนี่ย
อ่า
เขาก็จะไม่ได้ปล่อยให้มันช้าลงเองเพราะมันรอนาน
อ่า
เขาจะมีการใช้ล้อช่วยเบรกจะได้ยินเสียงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดก็คือใช้ยางด้านนั้นช่วยเบรก
อ่า อ่า
เป็นการใส่แรงเข้าไปเหมือนกับตอนแรกเลย
อ่า
แต่เป็นการใส่แรงไปแบบผิดจังหวะ
ขัดจังหวะมันว่างั้นนะ
ไปขัดจังหวะตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดอยากให้มันแรงขึ้นแรงขึ้นอาจารย์ต้องใส่ให้แบบมันตรงความถี่ของการแกว่งเท่าไหร่เราใส่เข้าไปให้มันตรงจังหวะกันแต่ถ้าเกิดอยากเบรก
พูดง่ายคือ ตรงจังหวะพอตรงจังหวะเอ้ยแรงขึ้น
ก็เหมือนกับอาจารย์น้ำแกว่งผมเมื่อกี้แล้วมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้น
แต่พอเพลงผิดจังหวะปุ๊บ
ไปปุ๊บมันก็จะช้าลงช้าลงช้าลงนะฮะ
เริ่มมาโอเค ไม่เจ็บ
<laughs> โดนโต๊ะอาจารย์นะงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเรื่องของการแกว่งนะครับเรื่องของความถี่นะครับและมีคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่าความถี่ธรรมชาตินั้นจะมีผลอย่างไรนะครับ ตึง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  เล่นอะไรเนี่ยอาจารย์นะครับสะกดจิตตัวเองเหรอ คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร คุณเป็นใคร สตีเฟน <laughs> โอเคโอ้โหนะฮะอาจารย์
อ่ะโอ้ยเมื่อกี้ได้อยู่นะ
โดนสะกดจิตโดนสะกดจิตนะฮะใครมีลูกตุ้มที่บ้านมีเชือกก็เอามาทำตามด้วยกันได้นะครับอาจารย์น้ำอันนี้อาจารย์น้ำผูกไว้ก่อนละหนึ่งลูก
เออจิต อ่า
นะผูกไว้เลยผูกไว้เลยอาจารย์จะแกะทำไมเนี่ย
อ้าว
ผูกไว้หนึ่งลูกแล้วอาจารย์น้ำช่วยผูกนะครับอีกลูกหนึ่งนะฮะข้างๆขอให้แบบมีความยาวเท่ากัน
อ้าว
ถึงไม่เท่าก็ขอให้ใกล้เคียง
ตุ้มจิ๋วตุ้มจิ๋ว
ถึงไม่เท่าก็ขอให้ใกล้เคียงอันนี้
ตุ้มจิ๋วลูกละ20
ตุ้มจิ๋วตุ้มจิ๋วเดี๋ยวผมผูกฝั่งนี้เอง
ตุ้มจิ๋วลูกละ20ตุ้มจิ๋ว
ตืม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  นี่ฝั่งนี้ขอมายาวๆโอ้อาจารย์น้ำเอาธรรมดาพออาจารย์น้ำ
ต้องเอาเวอร์เนียคาลิเปอร์มาวัดไหมฮะ ฮะคือผมเป็นคนเป๊ะไง
ไม่ต้องแบบเวอร์เนี่ย เป็นคนเป๊ะๆเลย
ถูกฮะ
อ๋อ มา
เป๊ะทุกอย่างฮะ
อันนี้ผมจะผูกแบบยาวกว่าของอาจารย์น้ำหน่อยนิดนึงนะฮะ
ฮะ
ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวอีกอันนึงเนี่ยจะผูกสั้นๆเลยสั้นๆเลย
อ่าฮะ
ชึบๆอันนี้เท่าไหมครับอาจารย์น้ำโอ้โหเป๊ะมาก โอ้โหนี่ตาคุณเป็นเวอร์เนียคาลิเปอร์ป่ะครับเนี่ย
แน่นอนฮะ
อันนี้จะผูกสั้นๆ ตื่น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  คุณผู้ชมสังเกตนะครับว่ามันจะมีนะเส้นยาวแล้วก็เส้นสั้นนิดเดียวนะครับส่วนของอาจารย์น้ำ2อันเนี่ยก็นะครับมีความยาวอยู่ระหว่างนะครับมีความยาวอยู่ระหว่างเส้นยาวสุดและเส้นสั้นสุด
ครับผม
นะฮะโดยมี2ก้อนนะครับที่มีความยาวเท่ากัน ทีนี้ นะฮะแน่นอนว่าจากการที่เราเคยศึกษาเรื่องนี้มานะครับเรื่องของการแกว่งหรือการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ยนะครับเราพบว่าความถี่แล้วก็คาบในการแกว่งเนี่ยมันจะมีค่ามากหรือน้อยเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับความยาวของเส้นเชือกนะฮะ คาบการแกว่งเนี่ยจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความยาวของเส้นเชือกนะครับ
คือถ้าเกิดเชือกยาว ก็ใช้เวลาเยอะ
เชือกยาว ใช้เวลาเยอะรอบหนึ่งนานเขาเรียกว่าคาบมาก
กว่าจะหมุนกลับไปกลับมาเนี่ยมันนานถ้าเกิดเชือกสั้นนี่ก็แป๊บเดียว
ถูกต้องครับ ปั๊บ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 เลยนะครับซึ่งก็อธิบายไว้อยู่ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ
โอเคครับ
simple harmonic แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมานะครับเรารู้คาบเรารู้ความถี่แล้วเราเรียกว่าความถี่ธรรมชาติเช่นอาจารย์น้ำสมมตินะดูนะอันนี้นะ นี่นะแกว่งนะครับ1 2 3ไปกลับไปกลับไปกลับอันนี้คือความถี่ของมันนะครับถ้าอาจารย์น้ำผลักมันนะครับด้วยความถี่เดียวกันกับความถี่ของมันเนี่ยนะครับก็นะครับจะทำให้มันแกว่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ
ฮะ คือยังไงพูดง่ายแบบผลักให้มันตรงกับจังหวะมันใช่ไหม
จังหวะถูกต้องครับ
ไอ้อย่างงี้สมมตินะอย่างงี้ ตรงกับจังหวะไหม
ตรงไหม เอาไหนเดี๋ยวผมปล่อยก่อนอาจารย์น้ำสังเกตนะประมาณนี้ ผลัก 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 ผลัก
มันดูมั่วๆนะเนี่ย
ผลัก <laughs> อาจารย์น้ำก็สั่งให้มันตรง
ใช่ไหม ไอ้อย่างเมื่อกี้มันไม่ตรงใช่ไหม
ให้ถ้าเกิดตรงปุ๊บมันจะแรงขึ้นเหมือนกับแกว่งชิงช้า
ลองดู
ผลัก
อ๋อนี่คือตรงแล้ว
ถ้าตรงผลัก
ตรงคือเชือกจะนิ่งๆเลย
ใช่ผลัก
มัน
ผลัก
จะนิ่งๆเลย
ผลัก
นี่ไงแรงขึ้นแรงขึ้นไวกิ้งไงไวกิ้งไง
ผลัก แรงขึ้นแรงขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าผิดจังหวะเมื่อไหร่ปุ๊บ
ผลัก
โอ๊ย
โอ้โหผิดจังหวะปุ๊บเป็นไงเข้าข้อนิ้ว
เจ็บ
เข้าข้อนิ้วอ่ะให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเชือกสั้นเชือกยาวเนี่ยนะครับความถี่ในการแกว่งนะครับ
ครับผม
มันแตกต่างมาดูจากเชือกสั้นก่อนเลยครับ1 2 3ดูปั๊บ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 
โอ้นี่ถี่ยิบเลยเนี่ย เปรียบเทียบกันนี้แล้วกัน
โอ้ดูอันนี้ครบรอบปั๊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 บเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเห็นไหมอันนี้ดูอีกทีหนึ่ง1 2 3ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บครบรอบเร็วงั้นเราเดาไม่ยากอันนี้ต้องครบรอบนานรอบหนึ่งนานเรียกว่าความถี่น้อยนะครับ
ครับ
รอบหนึ่งนานเรียกว่าความถี่น้อยอาจารย์น้ำสะกดจิตแล้วนะฮะสะกดจิตแล้วอ่ะดู1
อย่าสั่นบ่อย สะกดจิตตัวเอง
2 3ฟังจากเสียงก็ได้ครับใครที่แบบว่าโอ๊ยดูแล้วมึน1 2 3เอาเส้นยาวนะครับเส้นยาวครับไป ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
เอาเส้นยาวคู่กับเส้นสั้นได้ไหมฮะ
ปั๊บ พร้อมกันอาจารย์น้ำปล่อยเส้นสั้นผมปล่อยเส้นยาวอาจารย์น้ำทำเสียง อีอีอี จะได้ยาวอีอีอีเป็นเสียงของความถี่เส้นสั้นผมทำเสียงเส้นยาวไม่ได้ไม่ได้เอาอีเอาอีเอาอีมันเข้ากับอาจารย์น้ำดีนะ
อ้อยอ้อยได้ไหมอ้อยอ้อย เอาอีเหรออีอีอี
ส่วนผมจะทำเสียง
อ้อย
ผมไม่เอาผมทำเสียงปั๊บเหมือนเดิมปั๊บปั๊บเป็นเสียงที่ดูดีนะครับ5 4 3 2 1
อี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 ทำไมมันเอียงไปเอียงมาแป๊บนึงขอใหม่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 
ปั๊บ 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 อาจารย์น้ำปล่อยไม่ตรงไง อาจารย์น้ำปล่อยตรงๆปล่อยตรงๆ3 2 1ไป
เอ๊ะเอ๊ะ
ปั๊บ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ปั๊บ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ปั๊บ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ปั๊บ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ปั๊บ
เอ๊ะ
อันนี้ชัดเจนนะครับว่าเชือกเส้นยาวนั้นความถี่จะน้อยหรือก็คือคาบมากส่วนเชือกเส้นสั้นนั้นก็คือความถี่จะมากคาบก็จะน้อย
ฮะ
นะทีนี้เดี๋ยวจะให้ทั้ง2อันเนี่ยนะครับนิ่งกันก่อนครับอาจารย์น้ำนิ่งฮะนิ่งนิ่ง ทั้งหมด4อันนั้นนิ่ง มันจะมีลูกตุ้มลูกหนึ่งเริ่มสั่นตามเบาๆเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอนิ่งๆก่อนนิ่งนิ่ง5 4 3 2 1ไป อาจารย์น้ำเห็นไหมลูกไหนเริ่มขยับตามแล้ว นี่ดูลูกนี้เริ่มมีแกว่งซ้ายขวาเบาๆเห็นไหม
อืม
เห็นไหมเห็นเชือกไหม
อ่า
อีกทีนึงครับอีกทีนึงครับอีกทีนึงครับนะฮะ คุณผู้ชมครับลองสังเกตนะครับเมื่อกี้เฉลยแล้วก็คือลูกตุ้มลูกนี้เดี๋ยวลองสังเกตลูกตุ้มลูกนี้ดีๆนะฮะว่ามันจะมีการสั่นตามคลื่น สั่นตามลูกตุ้มอันที่เราแกว่งนะครับ โอเคนิ่งแล้วไปปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยไปปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ นี่เริ่มมีการขยับแล้วนี่นะฮะอันอื่นก็ขยับตามบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่นี้นี่เห็นเลย นะมีการส่ายนะครับอยู่อย่างนี้ นะครับนิดหน่อยนั่นเป็นเพราะว่าความยาวของเชือกทั้งสองเส้นนี้มันทำไมกันครับอาจารย์น้ำมันเท่ากันนั่นแปลว่าความถี่ในการแกว่งนะครับของลูกตุ้มทั้งสองอันนี้ก็เท่ากันด้วย
เท่ากัน อ่าฮะ อ่า
การสั่นนะครับของลูกตุ้มที่1เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อคานนี้เล็กน้อย นะครับคานนี้ก็จะสั่นด้วยความถี่ที่เท่ากันกับความถี่ของลูกตุ้มนี้
อ่า
ซึ่งมันตรงกับความถี่ธรรมชาติของลูกตุ้มอันที่มีความยาวเชือกเท่ากัน
ฮะ
มันก็เลยทำให้เกิดการแกว่งตามนิดๆหน่อยๆนะครับแน่นอนว่าอันอื่นเนี่ยนะครับก็มีการแกว่งตามบ้างเหมือนกันเพราะว่าก็ผูกบนคานเดียวกันแต่นะครับเดี๋ยวก็จะแกว่งเร็วขึ้นบ้างแกว่งช้าลงบ้างอยู่นิ่งบ้างนั่นเป็นเพราะความถี่ของมันตรงกับความถี่ธรรมชาติของอันนี้หรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะตรง
ไม่ตรงใช่ไหมไม่ตรงนะครับนั่นเองก็คือเหตุผลที่นี่เรื่องที่กำลังสนใจอยู่ตอนนี้ครับอาจารย์น้ำครับเดี๋ยวจะขอให้อาจารย์น้ำทำให้ดูชัดๆเลยนะครับเอาเป็นลูกตุ้มนาฬิกาอันที่ยาวสุด นะครับเราจะให้คุณผู้ชมเขาดูกันนะครับว่าถ้าอาจารย์น้ำใส่แรงเข้าไปในจังหวะนะครับที่นะครับเป็นความถี่เดียวกับความถี่ธรรมชาติของมันเนี่ยนะครับมันจะแรงขึ้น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 ยังไงนะครับโอเค5
ครับผม อ่ะ
4 3 2ไป ปั๊บ ใส่ไปเลย ปั๊บ ไปปั๊บโอ้โหโอ้โหไปละ
แรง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 
โอ้โหแรงละแรงคือใส่แรงปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ถ้าเกิดใส่ผิดจังหวะอาจารย์น้ำช่วยใส่แรงเข้าไปในความถี่ที่ไม่ตรงกับความถี่ธรรมชาติของมันครับ ปั๊บเอา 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 นะปั๊บเอาปั๊บ ก็คือพออาจารย์น้ำใส่ไปปุ๊บเนี่ยในจังหวะที่ลูกตุ้มกลับมาปุ๊บเนี่ยยังไม่สุดเลยยังไม่สุดอาจารย์น้ำตบก่อนละเป็นการไปเบรกมัน
เบรก
นะครับเป็นการไปเบรกมันทีนี้สิ่งสำคัญนะครับที่เราพบก็คือเฮ้ยถ้าอาจารย์น้ำใส่ความถี่ที่ตรงกับความถี่ในการแกว่งมันจะแรงเมื่อกี้ผมอาจารย์น้ำสะบัดขึ้นมาถึงนี่เลยนะ
ใช่ใช่แรงแรง
มันมีเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นความด่างพร้อยในวงการวิศวกรรมของโลกเลย
อ๋อ
อ๋อยัง
ยัง
นะครับคือสะพาน ที่ชื่อว่าสะพานนะครับโทมาก้า Narrow Bridge นะครับเป็นสะพานแขวนรู้จักสะพานแขวนไหม
คล้ายๆไม่แขวนไหม
ไม่แขวน
โอเค
อาจารย์น้ำเรามีสะพานแขวนถ้าเกิดเป็นในประเทศไทยนะครับที่กรุงเทพมหานครสะพานแขวนที่ยาวๆของเราก็จะเป็นสะพานตรงพระราม
อ่าฮะ
9สะพานพระราม
อ่า
8ก็เรียกเป็นสะพานแขวนจะเห็นว่ามีนะครับมีสลิงใหญ่ๆครับอาจารย์น้ำช่วยในการนะครับสมดุลของสะพาน
ครับ ครับ
ทีนี้มันมีเรื่องเล่าอาจารย์น้ำก็คือนะฮะสะพานที่ชื่อว่าโทมาคานาโรบิดเนี่ยนะฮะ
ฮะ ฮะ
อยู่ๆมันก็ส่ายเลยนึกภาพสะพานพระราม9บันเริ่มเลยแต่ส่ายแบบนี้เลยเหมือนงูเลยเหมือนกับสะพานแบบเหมือนเชือกเลยสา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 ยไปสายมายิ่งสายยิ่งแรงยิ่งสายยิ่งแรงยิ่งสายยิ่งแรงปรากฏสุดท้ายพังโครมเลย
หักลงมาเลยว่าดื้อๆแล้วคนบนนั้นอ่ะ
จาก คนบนนั้นคือเขาตอนที่มันส่ายปุ๊บเนี่ย เขาแบบไม่มีคนละเพราะพอเห็นมันส่ายปุ๊บเนี่ยไม่มีใครกล้าขึ้นละ
อ่า อ่า
ตำรวจเนี่ยเขากั้นกันหมดละแล้วก็เชิญแบบว่าวิศวกรมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะเพราะตอนนั้นบนสะพานก็
แสดงว่าถ่ายอยู่นาน
ส่ายอยู่นานมากแต่มันส่ายเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็โหส่ายเป็นงูเป็นงูเป็นงูเลยอาจารย์น้ำเราจากความรู้เรื่องนี้เนี่ยเราน่าจะพอเอามาอธิบายอะไรได้บ้างครับ
ก็ มันส่าย
ใช่
แล้วมันส่ายได้ไงอ่ะต้องถามก่อน
มันสั่นได้ยังไงก็สะพานเนี่ยมันสูงใช่ไหม
อ่าฮะ
สูงสูงเนี่ยอะไรแรงอะไรแรง
ลม
ลมแรงลมแรง
อ๋อก็คือลมพัดแล้วสะพานส่าย
ใช่
แล้วพอมันส่ายไปส่ายไปแล้วมันก็จังหวะมันได้ไหม
จังหวะที่ลมพัดเนี่ยฟู
มันได้มา
ฟูคำว่าจังหวะมันได้คืออะไรมันตรงกันครับอาจารย์นะ
ความถี่
ความถี่ในการส่ายในการพัดชิวชิวชิวของลมเนี่ยมันดันบังเอิญ
คือถ้าเกิดลมมันแบบมั่วซั่วมันก็จะแบบ
ใช่ถ้าลมพัดแบบชิวชิวชิวแบบพัดไม่ได้ตรงกับความถี่ธรรมชาติของสะพานสะพานก็จะแกว่งแล้วก็โดนเนื้อโดนพัดปุ๊บแกว่งแต่พอกลับมาปุ๊บโดนลมอีกทีนึงปุ๊บหยุดโดนพัดปุ๊บแกว่งกลับมาปุ๊บโดนลมอีกทีนึงหยุด
อาจจะแบบส่ายนิดหน่อย
มีการส่ายนิดมันต้องมีการส่ายอยู่นิดหน่อยอยู่แล้วใช่ไหม
มันนั้นมันบังเอิญ
บังเอิญว่า
จังหวะดี
จังหวะดี <laughs> จังหวะดีหรือจังหวะร้าย
จังหวะดี
จังหวะดีแต่เกิดเรื่องร้าย
ลมพัดดี
นะฮะทำให้สะพานนะครับพังถล่มโครมลงมาสุดท้ายคือส่ายจนทนไม่ไหวสลิงพังกระจุยหมดเลยนะครับนี่ก็คือเรื่องของแรงลมนะครับที่มาพัดนะครับแล้วความถี่เนี่ยตรงกับความถี่ธรรมชาติในการแกว่งของสะพานพอดีเลยครับ
อย่างนี้เลย ขาด เหตุการณ์นี้สอนไว้ว่าเวลาสร้างสะพานอย่าสร้างให้เท่ากัน
ต้องสั้นยังไง
อันนึงยาวอันนึงสั้น
อ๋อแบบว่าให้มันมีความถี่อีกอันนึงมาแบบมาหยุดยั้งอีกอันนึงเอาไว้ด้วย
ใช่เวลาพังมันจะได้พังอันเดียว
อ๋อได้พังอันเดียวอาจารย์น้ำนี่ก็อาจารย์น้ำนี่สุดยอดนะครับเกิดสะพานไหนนะครับเขียนชื่ออาจารย์น้ำนะครับอาจารย์กฤษนะครับแปะไว้ว่าวิศวกรผู้ออกแบบเราก็ต้องแบบว่า
ไม่ควรขึ้น
ห้ามขึ้นเลยนะครับบอกเลยว่าต้องเตือนครอบครัวนะครับว่าห้ามขึ้นคนคนนี้นี่ไม่ได้นะฮะความคิดเขาจะแปลกๆนิดนึงนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันดีกว่าว่านะครับความถี่ในการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยสามารถคำนวณได้จากอะไรบ้างและเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บนะผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้อาจารย์น้ำฟังว่าที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการมาดูว่าสะพานถล่มไม่ถล่มแต่มันเป็นเรื่องนี้ใบ้ให้ก่อนใบ้ให้ก่อนหิว
ครับ
หิวเปิดตู้เย็น เอาเข้าเครื่องปุ๊บปุ๊บกดติ๊ดติ๊
เวฟ
ดเวฟเวฟเวฟละเวฟ เล่นเวฟเล่นเวฟ
ไมโครเวฟคุณผมก็ไม่ได้คนเอาโถ
อ๋อไมโครเวฟ ไมโครเวฟนะครับนั่นแหละเดี๋ยวเรื่องนี้จะเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของไมโครเวฟด้วยนะครับ
ไมโครเวฟสิครับนะ ครับผม
เอาละครับที่เราแกว่งไปแกว่งมาเมื่อกี้เนี่ยเราเรียกว่าลูกตุ้มนาฬิกานะครับก็ต้องมีจุดยึดสำหรับผูกเชือกด้านบนครับ แล้วความยาวของเชือกเนี่ยนะครับเป็นตัวกำหนดเลยครับว่าเชือกของเราเนี่ยนะฮะจะแกว่งด้วยความถี่เท่าไหร่
ฮะ
อาจารย์น้ำสังเกตว่าเมื่อกี้เราใช้ทั้ง4ลูกตุ้มเนี่ยมวลเท่ากัน
ครับผม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมีความลับแอบอยู่ ต่อให้มวลไม่เท่ากัน
ฮะ
ความถี่ก็ยังเท่ากัน
จริงเหรอฮะ
จริงเดี๋ยวผมว่าให้ดูนะถ้ามีใช้มวล1ก้อนครับ มวล1ก้อนมีมวลเป็น m แล้วกันเนอะเป็น m แล้วผมก็เอานะครับ นะฮะเชือกอีกเส้นหนึ่งมาแขวนด้านข้างครับปึ๊บตรงนี้เนี่ยผมขอเพิ่มมวลเป็น 2m เลย เป็น m 2 อันก็เป็น 2m แบบนี้
ฮะ
นี่อาจจะมีคนเถียงว่าอ้าวอาจารย์น้ำดูนี่อันนี้เชือกเส้นนี้ ยาว
ฮะ
เชือกเส้นนี้เป็นไง
สั้นกว่านิดนึง
สั้นกว่านิดนึงเพราะว่านะครับคำว่ายาวจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นการวัดจากนะจุดที่แขวนจนถึงจุดศูนย์กลางมวลของวัตถุที่แขวนไว้ซึ่งถ้าเกิดใช้2ก้อนเนี่ยนะครับเราก็ต้องให้จุดศูนย์กลางมวลของวัตถุทั้ง2ก้อนเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกัน
อ่า อ่า
โอเคแบบนี้นะครับไปลองทดลองได้เลยครับถ้าทำแบบนี้เป๊ะเนี่ยความถี่ออกมาครับอาจารย์น้ำเป็นไงฮะเท่ากันเลยนะครับเพราะว่านะครับสมการนะครับความถี่นะครับหรือคาบในการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาก็คือคาบเท่ากับนะครับ2พายนะครับ
เป็นไงฮะเท่ากันเท่ากัน
square root นะครับ L ส่วน G แปลว่า
LG
LG นะว่าคาบจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความยาวนะครับโดยค่า
อ้าว
G เนี่ยแน่นอนเราทดลองที่บริเวณใกล้ผิวโลกอยู่แล้วจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำไมเอ่ยนะครับต้องใช้เป็นเลขเดียวกันตลอดอยู่แล้วก็เลยพบว่าคาบเนี่ยขึ้นอยู่กับความยาวอย่างเดียว
ถ้าเกิดผมไปทดลองมันที่อื่นก็ไม่ได้ดิ
ถ้าเราที่ดวงจันทร์ก็แปลว่าค่า G ต้องมาเกี่ยวข้องแล้ว
โอเค
เปรียบเทียบระหว่างที่พื้นโลกกับผิวดวงจันทร์หรือว่าบนพื้นโลกกับที่นะครับสถานีอวกาศ
ครับ งั้น ถามเพิ่ม
ว่า
ผมทดลองบนโลกกับดวงจันทร์พร้อมกัน
พร้อมกัน
มันจะเหมือนกันไหม
แต่เดี๋ยว <laughs> ทดลองบนโลกกับดวงจันทร์พร้อมกันเลยเหรอ
ใช่
อาจารย์น้ำแยกร่างได้เหรอ
ผมยิ่งกว่านารูโตะอีก
ยิ่งกว่านารูโตะอีกนะฮะสมมติอาจารย์น้ำแยกร่างได้เอาก็แยกร่างปุ๊บทดลองบนโลกกับบนดวงจันทร์บนโลกเนี่ยค่า
ครับ
G
อ่า
เยอะกว่า บนดวงจันทร์ค่า G น้อยกว่า
ก็คือต่างกันว่างั้นใช่ไหมฮะโอเค
ก็ต่างกันนั่นเอง
ครับผม
ต่อให้ความยาวเชือกเท่ากันด้วยนะครับทีนี้พอเราคำนวณนะครับคาบได้แล้วความถี่ก็หาไม่ยากความถี่จะมีค่าเป็นนะครับนี่เลยสมการนี้เป็น1ส่วนด้วย2พาย
ต่อได้เลย โอเคครับ
square root นะครับ g ส่วน L ซึ่งอาจารย์น้ำเราก็ทราบกันดีว่าจริงๆแล้วคาบกับความถี่เนี่ย
พูดง่ายคือมันกลับกันอ่ะ
มันก็เป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ
โอเคมันกลับกันกลับกันกลับกัน
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้บอกว่าความยาวของเชือกยิ่งยาวมากคาบก็ยิ่งนานแต่พอมันดูสมการนี้ปุ๊บถ้าความยาวของเชือกมากความถี่เนี่ยมันแปรผันตามหรือแปรผกผันครับผม
แปรผกผัน
แปรผกผันงั้นถ้าเกิดความยาวเชือกมากความถี่จะน้อยลงเนี่ยพอเราคำนวณพวกความถี่พวกนี้มาได้ปุ๊บครับเขาเรียกเป็นความถี่ธรรมชาติของการแกว่ง
ครับผม
นะอาจารย์น้ำครับแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดเรานะครับใส่แรงนะครับเป็นแรงจากภายนอกเข้าไปนะครับด้วยความถี่ที่ตรงนะครับกับความถี่ธรรมชาติหรือเรียกว่า natural frequency นะครับโอ้โห
โอ้โหสับ มาอ่ะขออีกรอบ
ความถี่ธรรมชาติ natural frequency ความถี่ธรรมชาตินะครับที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันตรงกับความถี่ธรรมชาติของการแกว่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้การแกว่งนั้นมีการแกว่งที่รุนแรงมากขึ้นหรือเรียกว่า amplitude เพิ่ม
Amplitude
amplitude เพิ่ม amplitude น้อยอย่างนี้ไอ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  amplitude มากออยออยออยโอ้โห
สั่นเบาๆสั่นเบาๆอ่ะนะ
นะฮะใช่ amplitude นี่คือสั่นแรงเลยนะถ้าเชือกรับไม่ได้ก็เป็นไงขาดไหม
เวลาถ้าเกิดเราไปดูเขาเต้นงานเทศกาลเต้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่เต้นอย่างงี้พวกเต้น
ก็ขาด
amplitude น้อย
amplitude น้อย
ก็เลยบอกเฮ้ยน้องเราเต้น amplitude น้อยนะ
amplitude น้อย
ถ้าเกิดเพลงเข้ามาจังหวะพอดีเพลงเข้ามาแล้วจังหวะพอดี
โอ้เพลงนี้เข้าโอ้โหแบบตรงกับความชอบเลย
โยกโยกมาเลยแต่ถ้าเกิดแบบจังหวะกำลังมันๆอยู่ปุ๊บ
เปลี่ยนเพลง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 ปุ๊บ
ดีเจ เปิดเพลงแบบขัดจังหวะ
ขัดจังหวะ <laughs> กลับมาเหมือนเดิมพอเรารู้เรื่องแบบนี้แล้วว่าถ้าเกิดใส่นะครับ ความถี่ที่ตรงกับความถี่ธรรมชาติเข้าไปปุ๊บ
ครับผม
มันก็จะไปเข้าสู่เรื่องนี้ครับนี่ ไมโครเวฟ ที่เมื่อกี้อาจารย์น้ำสอนเอาไว้ว่าหิวหิวหิว
ใช่แบบว่า คลื่นของ
ยังไง คืออะไร
ยังกมาเล็ก
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไมโครนั่นไมโครอันนี้ไมโครเวฟนะครับไมโครเวฟนะครับมีหิวไปกินอะไรกินไก่แช่แข็งไก่แช่แข็ง
โอเค
สังเกตว่าเราไปซื้อเนี่ยจะมี2อย่างให้เลือกซื้อ1คือเตาอบ
ครับ
2ก็คืออะไรเอ่ย
เตาอบไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ ไมโครเวฟไก่แช่แข็งเราให้เตาแบบแรกเป็นเตาอบ
ครับ
เตาอบเนี่ยพอเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยกระแสไฟฟ้ามันจะเข้าไปในพวกลวดตัวนำ ซึ่งมีความต้านทานสูง แล้วจะเกิดความร้อน
ร้อน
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 ร้อนความร้อนจะเข้าสู่ไก่
ร้อนร้อน ร้อน
ความร้อนจะเข้าสู่ไก่ครับ
ไก่เปลี่ยนสี
ไก่ <laughs> เปลี่ยนสีน้ำแข็งได้รับความร้อนเปลี่ยนสถานะไหม
แข็งละลายดิ
ละลายเลยละลายกลายเป็นน้ำเลยนะครับไก่เปียก
ไก่เปียก
<laughs> ไก่เปียกนะไก่เปียก
ไก่จุ้ม
ไก่ชุ่มไก่ชุ่มอันนี้ก็คือเอาความร้อนไปเปลี่ยนสถานะของน้ำที่เกาะอยู่ในตัวไก่นะครับเป็นการใส่ความร้อนโดยตรงแต่ไมโครเวฟเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นครับไมโครเวฟเป็นการใช้กระแสไฟฟ้านะครับยิงไปที่หลอดรังสีซึ่งสร้างคลื่นที่มีความถี่มีความยาวคลื่นเท่ากับคลื่นที่เรียกว่าคลื่นไมโครเวฟ
โอเค ครับผม
แล้วทำไมต้องใช้คลื่นไมโครเวฟด้วยอาจารย์น้ำในร่างกายเราเนี่ยมีน้ำอยู่ เราจะพบว่าน้ำเนี่ยสั่นน้ำสั่นนี่น้ำสั่นสั่น <laughs> แล้วการใส่คลื่นไมโครเวฟเนี่ยเป็นการใส่คลื่นที่มีความถี่เท่ากับการสั่นของน้ำปัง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 
ตะคริวกิน
ตะคริวกิน อาจารย์นะไม่เอาอย่างอาจารย์ใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ ในตัวไก่จะมีน้ำสั่นอยู่แล้วผมก็ใส่
นึกว่าผมอยู่ในไก่แล้วกันนะ
โอเคน้ำสั่นอยู่ครับแล้วผมก็ใส่คลื่นไมโครเวฟครับซึ่งมีความถี่เท่ากับการสั่นของอาจารย์น้ำพอดีปังปังความถี่เท่าปังปังเห็นไหม
อยู่ในไก่ สั่นแรงขึ้นสั่นแรงขึ้น
จากที่สั่นแรงขึ้นก็คือ amplitude เพิ่มขึ้นพลังงานเพิ่มขึ้นเป็นไง
ร้อนเลย สั่นปุ๊บร้อนเลยนะ
เอวเบี้ยว
สั่นปุ๊บร้อนเลยเนี่ย
สั่นปุ๊บร้อนร้อนเลยไหมโอ้นะครับเพราะโมเลกุลของน้ำครับเมื่อได้รับพลังงานเข้าไปปุ๊บก็จะสั่นแรงขึ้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 นเป็นพลังงานแล้วก็กลายเป็นความร้อนที่มัน
ร้อน อ๋อมันร้อน
ละอุจากภายในโอ้โหนึกออกนะนึกถึงว่าถ้าน้ำทุกโมเลกุลในร่างกายเราเกิดสั่นขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นไง
อ๋ อ
มันไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยโดนแดดแล้วร้อนอุ้ยทำไมมีเตาอบมาร้อน
นี่ คุณกำลังผมกำลังคิดไอเดียได้นะฮะต่อไปถ้าเกิดประเทศไทยประสบภาวะหนาว
เดี๋ยวก่อนประเทศไทยจะประสบภาวะหนาว
สมมติ
อีกกี่ปีข้างหน้า
หรือภาคเหนือที่หนาว
ภาคเหนือ
เราไม่ต้องไปแจกผ้าห่มเราแจก
เตาไมโครเวฟ
บ้านที่ทำมาจากไมโครเวฟ
แล้วก็เข้าไปอยู่
ร้อนเลย
แล้วตายเลย <laughs> ตายเลยโมเลกุลน้ำในร่างกายสั่นสั่นสั่นโอ้โห
เลือดเลิศนี่แบบเดือดเลย
นะฮะตายกครอบครัวน่ากลัวมากอาจารย์นะวันก็คิดแต่เรื่องแบบว่านะฮะ <laughs> ไม่เกิดผลดีนะครับนี่ก็คือเราพบว่าความถี่ของคลื่นไมโครเวฟมันตรงกับความถี่ธรรมชาติของการสั่นของอนุภาคน้ำนั่นเองโอ้โห
ครับผม
และนั่นก็คือเรื่องของความถี่ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับการแกว่งครับอาจารย์น้ำแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แค่ต้องเป็นลูกตุ้มอย่างที่แกว่ง
ครับผม
ชิ้นส่วนในรถยนต์อาจารย์น้ำสมมติว่าแบบรถแบบขับมานานแล้วเห็นไหมคอนโซลหน้ารถต่างๆหรือแผงประตู
สะเทือน
โอ้โหขึ้นเนินที
บรืน
มีเสียงแสกแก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 กสังเกตนะมันไม่ได้แกกดังตลอดเวลามันจะมีจากบางจังหวะที่เราเร่งเครื่อง
อ่า
ปื๊ดอย่าลืมว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเกิดการจุดระเบิด สั่นไหมสั่นถ้าบังเอิญว่าความถี่ในการสั่นของเครื่องยนต์ตอนเราเร่งเครื่อง
อ่า
เท่ากับความถี่ในการสั่นของอะไรดีที่มันหลวมๆไอ้พวกแบบบานพับบางแดดอะ
อ่า
ถ้าความถี่ของการเร่งเครื่องรถยนต์ ตรงกับความถี่ของนะครับการสั่นของม่านบังแดดที่พับลงอ่ะมันก็ดัง
อ่า
แต่พอเราเร่งเครื่องเลยความถี่นั้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะหยุดสั่นรุนแรง
คุณรู้ไหมผมมีความรู้เกี่ยวกับอะไรตอนนี้
มาเลยมาเลยผมอยากฟัง
ต่อไปเนี่ยเรากำลัง in trend
in trend เลย
คนที่เล่นอะไรนะสเก็ตบอร์ดไอพี่อะไร
สเก็ตบอร์ด surfboard surfboard
surfboard
surfboard
นี่
วู้ฮู
บางค้นไปเจอเล่นแล้วแบบปั๊บปั๊บไม่เร็วไม่ตาเพราะว่าอะไร สะบัดไม่ตรงกับความถี่
ความถี่ในการสะบัดเอววู้ฮู
นี่เป็นความรู้ให้ม่ คุณผู้ชมคือถ้าเกิดเราสะบัดปั๊บให้มันตรงกับความถี่ มันก็จะเร็วขึ้น
มันก็จะเร็วขึ้น
เหมือนกับพวกที่เล่น ramp สเก็ตบอร์ด
ใช่
มันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น้อีกหน่อยเราจะเห็นสเก็ตบอร์ดที่เล่น
วู้ฮู
ramp แล้วสามารถฟู่แล้วตีลังกาได้
เต้นกันได้เลย
เพราะว่าแรงอะ
อ๋อแบบว่าทำจังหวะให้มันตรงเลยการแบบโยกขึ้นโยกลงเนี่ยให้มันแบบตรงเลยแล้วจะยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้น
แรง ประมาณนั้น surfboard ก็จะแรงขึ้นแบบ
โอ้จานน้ำนี่
อาจจะเห็น surfboard ขับขี่ในท้องถนน
แปลว่า surfboard นี่แซงหน้ารถซุปเปอร์คาร์เลยนะ
เอ้ยอันนั้นเยอะ เกินไป
<laughs> เกินไปเกินไป
คุณเล่นกันอย่างนั้นคนนี่เอวต้องเป็นยังไง
เอวต้องพลิ้วมากพลิ้วมาก
เป็นเอลวิส้
โอ นะเอวต้องแบบพลิ้วสุดๆไปเลยนะครับ
นะฮะเป็นเอลวิสนะฮะโอเค
นี่รวมถึงพวกชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องบินนะ
ฮะ
เครื่องบินเนี่ย มีการสั่นชิ้นส่วนต่างต้องมีการออกแบบให้ความถี่ธรรมชาติของการสั่นของชิ้นส่วนเนี่ย
ไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกับความถี่ของเครื่องยนต์ไม่งั้นนะขึ้นไป ชิ้นส่วน
สนุกไหมสนุกไหมเวลาขึ้นไปแล้วเครื่องสั่นๆอ่ะ
คือเสียวมากเลยนะกลัวกลัวกลัวนะคืออย่างนี้เคยขึ้นเครื่องสายการบินนะฮะสายการบินหนึ่งซึ่งเครื่องบินก็แน่นอนว่าเครื่องบินเนี่ยเขามีอายุการใช้งานหลายสิบปีนะฮะเพราะว่าพอมันมีการเก่าเนี่ยเขาก็บำรุงรักษาเครื่องยนต์สภาพดีแต่ว่าบางทีเนี่ยบ่งเบาะเนี่ยเครื่องขึ้น
<laughs> ก็เอาเบาะออกแล้วนั่งเสื่อ
ไม่ใช่เบาะออกเบาะอยู่ตรงนี้เลยนั่งเบาะไปเนี่ย ดัง ตอนแรกนึกว่าเฮ้ยอะไรวะเครื่องจะตกหรือเปล่า
เบาะสั่น
เสียงไม่ใช่เบาะสั่นเบาะสั่นดัง ดังมากจนกระทั่งขึ้นไปแล้วพอกัปตันแบบเปลี่ยนความเร็วนะฮะความถี่เครื่องยนต์ก็เปลี่ยนไปด้วยเบาะก็หยุดสั่น
แล้วอย่างนี้ตึกที่แบบมันสั่นแผ่นดินไหวอย่างเงี้ย
แผ่นดินไหว
แต่ก่อนตึกถล่มบ่อย
โอ้แน่นอนเขาต้องมีการยิ่งตึกสูงเนี่ยยิ่งต้องมีการออกแบบฐานรากนะครับโดยเฉพาะในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
เป็นรากแก้วหรือราก
เป็นรากฝอยนั่นต้นไม้อาจารย์น้ำขอโทษคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> นะครับโอเคนะฐานรากของตึกเนี่ยนะครับต้องมีการรองรับการสั่นสะเทือนโดยเฉพาะยิ่งตึกสูงแต่เขาต้องคำนวณอยู่แล้วว่าถ้าตึกสูงขนาดนี้นะครับมีมวลเท่านี้ค่า CG อยู่ตรงจุดไหนนะครับคำนวณมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาต้องสามารถคำนวณหาความถี่ในการสั่นความถี่ธรรมชาติของตึกได้และเขาต้องพยายามนะครับมีการใส่เสริมแรงนิดหน่อยเพื่อเป็นการทำให้จังหวะในการสั่นเนี่ยไม่ตรงกับการสั่นของแผ่นดินไหว
พูดง่ายๆคือทำตึกให้มีโชคแบบ มันขัดจังหวะมัน
ใช่
เราก็จะเห็นตึกถ้าเกิดเราเห็นแบบถ้าเกิดแผ่นดินนิ่งนานๆเงี้ยบางเมืองก็จะแบบว่าสนุกเปิดเพลงให้ตึกแดนเล่น
แดนเล่นอาจารย์น้ำคุณผู้ชมเขาอยากดูจริงนะเนี่ยเดี๋ยวไม่มีให้เขาดูทำยังไงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะเห็นตึกโอนไปโอนมา
<laughs> ไม่มีนะฮะโอเคนะครับก็น่าจะนะครับได้รับความรู้นะครับไปอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของสะพานขาดเนี่ยเป็นต้นเนี่ยก็นึกไม่ถึงกันเลยนะครับโอเคนะฮะรายการของพวกเรานะครับก็ยินดีนะครับที่จะนะครับนำความรู้มาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ครับกับรายการ Maxx Mad Science วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สะพานขาดนี่ได้นะแต่เงินขาด
<laughs> ไม่มี
20
ไปยืนผู้ชมนุ่น
เงินขาดมือ